รวม 10 มือถือน่าซื้องบ 15,000 บาท สเปคแรงเล่นเกมดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ 10 กับ OPPO Reno 12 รุ่นนี้ให้แรมมาอยู่ที่ 12 กิก ROM 512 กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 15,199 บาท หน้าจอของตัวนี้จะเป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้ว เป็นความละเอียดแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอเป็น Flexible AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างหน้าจออยู่ที่ 1,200 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน15 โดย Color OS 15 CPU เป็น Dimensity 7300 Energy Clock Speed อยู่ที่ 2.5 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน และเลนส์ Macro 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ SuperVOOC Charge 80 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 100%ภายในเวลา 47 นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อเป็นมือถือ 5G มี Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 177 กรัม สเปคในด้านอื่นๆ คือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP65 การป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass 7i Plus ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ โดยรวมแล้วเจ้า OPPO Reno 12 เป็นมือถือที่โดดเด่นในเรื่องด้านการดีไซน์ครับ เรื่องการถ่ายรูปเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ออกมาค่อนข้างดีเลยครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น OPPO แล้วเนี่ย skin tone สวยแน่นอน เน้นสำหรับการใช้งานทั่วไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออึดถึกทนแล้วก็เล่นเกมนิดหน่อย อันดับที่ 9 Samsung Galaxy A55 รุ่นนี้ให้แรมมาอยู่ที่ 12 กิก ROM 256 กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 13,999 บาท ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้อยู่ที่ 6.6 นิ้วครับ เป็นความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ชนิดหน้าจอใช้เป็น Super AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz และความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้อยู่ที่ 1,000 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน15 โดย One UI 7 CPU เป็น Exynos 1480 Clock Speed อยู่ที่ 2.75 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 12 ล้าน และเลนส์ Macro 5 ล้าน ส่วนกล้องหน้าเป็นความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ตามมาตรฐานทั่วไปเลยครับ อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 25 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือ 5G รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็มีบลูทูธ 5.3 มาให้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 213 กรัม สเปคในด้านอื่นคือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP67 มีการป้องกันหน้าจอเป็นกระจก Corning Gorilla Glass Victus Plus และอย่างสุดท้ายคือระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ โดยรวมแล้ว Galaxy A55 เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับสายดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าได้หน้าจอเป็น Super AMOLED ทำให้เวลาเล่นสื่อโซเชียลหรือว่าดูหนังต่างๆเนี่ยสีมีความคมชัดแล้วก็ภาพสดใสนั่นเอง จะเล่นเกมก็ได้จะถ่ายรูปก็ดี Security ที่ให้มาก็ค่อนข้างสูง ขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ Samsung ปลอดภัยหายห่วง อันดับที่ 8 Redmi Note 14 Pro Plus รุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่ 12 กิก ROM 512 กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 14,240 บาท ในเรื่องหน้าจอตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ชนิดหน้าจอเป็น Crystal Less AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ 3,000 nits OS เป็น Android 15 โดย Hyper OS 2 CPU เป็น Snapdragon 7s Gen 3 Clock Speed อยู่ที่ 2.5 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลักให้มาสูงถึง 200 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน และเลนส์ Macro 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้เป็นความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ 5,110 มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge สูงถึง 120 วัตต์ การเชื่อมต่อเป็นมือถือ 5G มี Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.4 มาให้ น้ำหนักของตัวเครื่องครับสี Lavender Purple เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 205 กรัม ส่วนสี Midnight Black และ Frost Blue เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 210 กรัม สเปคในด้านอื่นตัวนี้มีการป้องกันหน้าจอด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจก Corning Gorilla Glass Victus 2 ส่วนด้านหลังเป็นกระจก Corning Gorilla Glass 7i การกันน้ำกันฝุ่นมีมาให้สูงถึง IP68 ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos โดยรวมแล้ว Redmi Note 14 Pro Plus เป็นมือถือที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา ให้ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอและความละเอียดกล้องหลังเนี่ยมาค่อนข้างสูงนะครับ ความจุแบตเตอรี่อาจจะให้มาไม่เยอะมากนะครับตามมาตรฐานทั่วไปแต่ว่าชาร์จไวเนี่ยบอกเลยว่าเยอะสุดๆเรียกได้ว่าครอบคลุมกับการใช้งานทั่วไปเลยนะครับรวมถึงการเล่นเกมด้วย อันดับที่ 7 HONOR 200 โดยความจุจะเป็นแรม 12 ROM 256 ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 11,990 บาท ในเรื่องของหน้าจอตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น OLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้ให้มันอยู่ที่ 4,000 nits OS เป็น Android 15 โดย Magic OS 9.0 ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7 Gen 3 Clock Speed อยู่ที่ 2.63 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto 50 ล้าน และเลนส์ ultra wide 12 ล้าน ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์พร้อมกับ Super Charge อยู่ที่ 100 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 49%ภายในเวลา 15 นาที การเชื่อมต่อเป็นมือถือแบบ 5G มี Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 มาให้ น้ำหนักของตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 187 กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามารุ่นนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ รองรับระบบเสียง HONOR Hixon ในระดับเสียง 200%จุดเด่นของรุ่นนี้คือเรื่องของการถ่ายรูปภาพและการถ่าย portrait ครับ ที่ให้เลนส์ tele มาสูงถึง 50 ล้านพิกเซล และยังมี AI มาช่วยในการถ่ายรูปภาพอีก เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นมือถือที่เน้นประสิทธิภาพในการถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย skin tone การถ่ายรูปก็สวย แถมภายในหน้าจอยังได้เป็น OLED อีก เรียกได้ว่าเป็นตัวจบสำหรับสายเริ่มต้นได้ดีเลย อันดับที่ 6 iQOO Z9 โดยความจุจะเป็นแรม 12 กิก ROM 256 กิกในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 9,999 บาท ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz เรียกได้ว่าเป็นมือถือสาย gaming โดยเฉพาะเลยครับรุ่นนี้ และความสว่างให้มาสูงถึง 4,500 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน15 จาก Funtouch OS 15 CPU Snapdragon 7 Gen 3 Clock Speed อยู่ที่ 2.63 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล ส่วนความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับ อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ flash charge สูงถึง 80 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือ 5G มี Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 มาให้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 194.6 กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP64 และระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ ใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยมือถือรุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างถูก หากเทียบกับสเปคที่ได้มาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ และในช่วงหนึ่งมือถือรุ่นนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับสายเล่นเกมนะ ใครๆต่างก็บอกนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยเล่นเกมดีสเปคดีราคาดี งบไม่ถึง 15,000 บาทด้วยครับอันนี้บอกเลยว่าคุ้มจัดๆ อันดับที่ 5 vivo V40 โดยความจุจะเป็นแรม 12 กิก ROM 256 กิกในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 13,999 บาท ในด้านหน้าจอตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz และความสว่างของรุ่นนี้ให้มาสูงถึง 4,500 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน15 จาก Funtouch OS 15 CPU เป็น Snapdragon 7 Gen 3 Clock Speed อยู่ที่ 2.63 GHz ในเรื่องของกล้องครับตัวเป็นหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 50 ล้าน ส่วนในเรื่องของกล้องหน้ารุ่นนี้ก็ให้มาสูงถึง 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 80 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G มี Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.4 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมรุ่นนี้อยู่ที่ 190 กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอเป็นแบบ Scott Sensation Alpha และการทนทานน้ำทนทานฝุ่นครับรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างสูงอยู่ที่ IP68 ส่วนระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ จุดเด่นหลักของรุ่นนี้แน่นอนครับว่าคือเรื่องของการถ่ายรูปภาพนะ เพราะว่าให้กล้องหลังและกล้องหน้าเนี่ยมาเท่ากันเลยนะคือ 50 ล้านพิกเซล และคือชื่อว่าแบรนด์ vivo ครับแบรนด์นี้เนี่ยถ่ายรูปภาพทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งครับที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเจ็บแต่จบเพราะว่าให้ฟังก์ชันทุกอย่างมาเนี่ยครบครันเลย จะเล่นเกมก็ได้เสพสื่อดูคอนเทนต์ก็ดี หรือว่าถ่ายรูปภาพเนี่ยอันนี้ตรงจุดที่สุดเลยครับซึ่งตอนนี้ทาง vivo ก็มีรุ่นที่กำลังจะเปิดใหม่ด้วยนะครับคือ vivo V50 นะใครที่ยังไม่มีมือถือผมแนะนำว่าอดใจอีกนิดนึงนะครับไป pre-order ตัว V50 เนี่ยอันนี้จะคุ้มกว่า ซึ่งราคา pre-order เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีงบไม่ถึงจริงๆนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจ อันดับที่ 4 Infinix Zero 40 รุ่นนี้จะให้แรมมา 12 กิก ROM 512 กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 12,999 บาท ในด้านหน้าจอตัวนี้เป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Flexible AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz ความสว่างให้มาอยู่ที่ 1,300 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน15 จาก XOS 15 ชิปเซตเป็น Dimensity D 8200 Ultimate Clock speed อยู่ที่ 3.1 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลักให้มาสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาสูงถึง 50 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ครับตามมาตรฐานทั่วไปเลยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับให้ Super Charge มาอยู่ที่ 45 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 60%ภายในเวลา 25 นาที และมาพร้อมกับ Wireless Charge นะครับอยู่ที่ 20 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือ 5G มี Wi-Fi 6E มาให้และบลูทูธ 5.1 น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 195 กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP54 การป้องกันหน้าจอครับรุ่นนี้เป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass 5 ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ Sound by JBL และมีการรองรับระบบ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio จุดเด่นหลักคือมือถือรุ่นนี้เป็นมือถือเกมมิ่งโฟนนะครับที่ถ่ายภาพก็ดีรวมถึงเล่นเกมก็ได้ด้วย ถึงความจุแบตเตอรี่กับกำลังชาร์จจะน้อยนะครับแต่แลกมากับค่า refresh rate หน้าจอ CPU รวมถึงกล้องหลังเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มครับใครชอบถ่ายวิดีโอถ่าย vlog ต่างๆที่เป็น 4K นะครับรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย อันดับที่ 3 Xiaomi 14T รุ่นนี้ความจุมาเป็นแรม 12 กิกนะครับรอม 256 กิกในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 15,190 บาท เกิน 15,000 มานิดนึงครับแต่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 6.67 นิ้วครับเป็นความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz และอย่างสุดท้ายคือเรื่องของความสว่างครับรุ่นนี้ให้มาสูงถึง 4,000 nit เลย OS เป็น Android เวอร์ชัน15 ครับจาก HyperOS 2 CPU เป็น Dimensity 8300 Ultra Clock speed อยู่ที่ 3.35 GHz กล้องหลังตัวเป็นหลัก 50 ล้านพิกเซล Telephoto 50 ล้าน และเลนส์ Ultra Wide 12 ล้าน ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ตามมาตรฐานทั่วไปเลยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ Hyper Charge อยู่ที่ 67 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือ 5G รองรับ Wi-Fi 6E มีบลูทูธ 5.4 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับสี Titan Black สี Titan Blue และสี Titan Grey เนี่ยอยู่ที่ 195 กรัม ส่วนสี Lemon Green เนี่ยเป็นแบบหนัง PU นะครับอยู่ที่ 208 กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามานะครับมีการป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass 5 กันน้ำกันฝุ่นมีมาให้นะครับเป็นแบบขั้นสูงเลยอย่าง IP68 ในเรื่องของระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos รองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio โดยรวมแล้วมือถือรุ่นนี้เป็นอดีตเรือธงนะครับที่ให้สเปคมาค่อนข้างโดดเด่นและค่อนข้างแรงเลยเรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานทุกส่วนเลยจริงๆครับทั้งการเสพสื่อดูคอนเทนต์การเล่นเกมการถ่ายรูปและมือถือรุ่นนี้ก็รองรับเป็น Wi-Fi 6E ด้วยนะครับซึ่งจะให้ความเสถียรมากกว่า Wi-Fi 6 ทั่วไปนะการป้องกันดีการกันน้ำกันฝุ่นดีและความจุที่ให้มาเนี่ยเทียบกับราคาแล้วบอกเลยว่าคุ้มครับรุ่นถัดมาครับกับมือถือเรือธงที่ให้สเปคมาเนี่ยบอกเลยว่าจัดจ้านสุดๆกับอันดับที่ 2 อย่าง POCO F6 Pro โดยรุ่นนี้จะเป็นแรม 12 กิก ROM 256 กิกในราคารวมโค้ดส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ 15,000 บาทแบบเป๊ะๆเลยครับโดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว เป็นความละเอียด WQHD+ ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Flow AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ส่วนค่าความสว่างรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 4,000 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน15 จาก HyperOS 2 ชิปเซ็ตรุ่นนี้เป็น Snapdragon 8 Gen 2 Clock Speed อยู่ที่ 3.2 GHz กล้องหลังตัวแม่หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และเลนส์ macro 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge สูงถึง 120 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 100%ภายในเวลา 19 นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าไวมาก ๆ เลยครับ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G นะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi สูงสุดเนี่ยเป็น Wi-Fi 7 มีบลูทูธ 5.3 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมของรุ่นนี้อยู่ที่ 209 กรัม สเปคในด้านอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอเป็นกระจก Corning Gorilla Glass 5 การกันน้ำกันฝุ่นมีมาให้นะครับ แต่ว่าน้อยหน่อยเป็น IP54 ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos มีการรองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio โดยมือถือรุ่นนี้เหมาะกับสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าให้ CPU มาเนี่ยเป็นระดับตัวท็อปเลย อีกทั้งในเรื่องของการรองรับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เรื่องของการชาร์จไวเนี่ยบอกเลยว่าใส่มาสุดจริงๆ แต่ว่าจะมีอยู่จุดหนึ่งให้ระวังนะครับ คือเรื่องของความร้อนนะ แม้ว่าจะมีการใส่เทคโนโลยีระบายความร้อนเข้ามานะครับ แต่ว่าก็ยังมีผู้ใช้หลายคนเนี่ยบ่นเข้ามาถึงเรื่องความร้อนเยอะเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมหนักเครื่องมากรวมถึงปรับภาพสูงสุดอย่างพวก Honkai Star Rail Genshin Impact อะไรอย่างเงี้ยหายห่วงได้เลยครับ รุ่นสุดท้ายแล้วครับกับอันดับที่ 1 อย่าง POCO X7 Pro โดยรุ่นนี้จะให้แรม 12 GB ROM 256 GB ในราคารวมโค้ดส่วนลดแล้วเหลือจะเชื่อครับ 11,390 บาท โดยในเรื่องสเปคหน้าจอครับตัวนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Crystal Lake AMOLED ครับ ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 3,200 nits OS เป็นตัวล่าสุดอย่าง Android เวอร์ชัน15 จาก HyperOS 2 ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 8400 Ultra Clock Speed อยู่ที่ 3.25 GHz กล้องหลังตัวหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนความละเอียดกล้องหน้ารุ่นนี้อยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ตัวนี้ให้ความจุมาค่อนข้างเยอะเลยครับอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge อยู่ที่ 90 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 100%ภายในเวลา 42 นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G นะครับรองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็มีบลูทูธ 5.4 มาให้ น้ำหนักโดยรวมของรุ่นนี้อยู่ที่ 198 กรัม ในสเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามานะครับ ตัวนี้มีการป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass 7i การกันน้ำกันฝุ่นมีมาให้ครับ ตัวนี้สูงกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาเลยอย่าง IP68 และ IP69 ในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos มือถือรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะสำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าได้ CPU เป็นตัวเรือธงเลย ในสเปคด้านอื่นๆอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับหากเทียบกับ POCO F6 Pro แต่ถ้าหากเทียบกันในเรื่องของราคาที่จ่ายไปกับสเปคที่ได้มาเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างคุ้มเลยครับและถ้าหากว่าคุณเป็นสายเล่นเกมจ๋าแต่ว่ามีงบจำกัดเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้ must buy ครับต้องซื้อเลยและถ้าหากถามว่า F6 Pro กับ X7 Pro เนี่ยควรเลือกรุ่นไหนดี ส่วนตัวผมยกให้เลยครับกับ POCO X7 Pro นะเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้ออย่างอื่นแทนคุ้ม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการจัดอันดับมือถือทั้งหมด 10 รุ่นด้วยกันงบ 15,000 บาทในเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของสเปคและราคาเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วย หากมีแม่มองคนไหนสนใจอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรืออยากส่งของมาให้รีวิวเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่อีเมลตรงนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกัน